วันหยุดของทุกคนทุกคนอยากมีความสุขใช้วันหยุดของเราเนี่ยสร้างคุณค่าความสุขให้ตัวเองแล้วก็สร้างคุณค่าให้คนอื่นด้วยท่านชอบที่ไหนท่านรักที่ไหนไปครับไปเที่ยว ไปสร้างคุณค่าแล้วก็ไปช่วยกันอุดหนุนชุมชน เชียงรายจะมีความสุขร่วมกันครับ
สวัสดีครับผู้ว่าเชียงรายพาเที่ยวเพื่อสุขภาพเราเดินทางมาถึงอีกหนึ่ง อี พี แล้วนะครับเส้นทางนี้ผมรับรองว่าทุกท่านจะต้องสนุกสนานกันเต็มที่แน่นอนครับกับเส้นทางสุขใจไร่ชาคำสอนของพ่อและศิลปะบำบัดชีวิตครับผู้ว่าเชียงรายและตวิทย์พร้อมแล้วทุกท่านน่าจะพร้อมแล้วเช่นกันนะครับดังนั้นไปชมภาพบรรยากาศกันครับ
วันนี้เรามาในโครงการผู้ว่าพาเที่ยวเพื่อสุขภาพเป็นตอนที่ห้าวันนี้เรามาเยือนที่อำเภอแม่ลาวซึ่งมีสถานที่น่าสนใจมากมายเลยครับ ช่วงเช้าเราไปที่สวนชาธรรมชาติดอยช้างนะครับซึ่งมีท่านดรชัชวาล พิงพงแก้วและครอบครัววันนี้ท่านมาที่เชียงรายเป็นภูมิลำเนาเกิดของท่าน และท่านก็มาทำสวนชาธรรมชาติเป็นสวนชาที่ปราศจากสารเคมีแล้วก็มีงานวิจัยรองรับว่า ชามีประโยชน์อย่างไรนะครับท่านสอนให้เรา รู้จักการใช้พืชสมุนไพรในการไปทำปุ๋ยการทำสมุนไพรในการเอาไปไล่แมลงบำรุงดินต่างๆนี่เป็นศาสตร์ที่เรียกว่าใช้ธรรมชาติเกื้อกูลกับธรรมชาติเป็นอย่างดี โครงการความสุขของพ่อที่อำเภอแม่ลาวพี่ณรงค์ที่จริงแล้วท่านไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเชียงรายหรอกครับแต่ท่านมาที่เชียงรายโดยบังเอิญ แล้วก็พบที่ว่าที่นี่คือที่ที่ท่านจะมีความสุข ท่านก็เลยมาทำโครงการของพ่อ ในพื้นที่สี่ไร่เต็มไปด้วยศูนย์การเรียนรู้ท่านเอาเรื่องศาสตร์พระราชาของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชท่านเอาปรัชญาพระพุทธทาสภิกขุแห่งสวนโมกนะครับซึ่งหลายคนอาจจะไม่มีโอกาสเดินทางไปที่สุราษฎร์ธานี ท่านก็มาบรรจุไว้บนพื้นที่สี่ไร่มีคำสอนมีหลักคิดต่างๆสุดท้ายก็คือมันเป็นความสุขของคนทำเขาไม่ได้ทำเพื่อผลกำไรทางธุรกิจ แต่ทำเพื่อความสุขของตัวเองแล้วอยากแบ่งปัน ให้คนเชียงรายแบ่งปันให้คนอื่นๆได้มามีความสุขก็เป็นสถานที่ที่น่าสนใจมากแล้วก็เรียนเชิญนะครับ Gumpor Art Studio ที่อำเภอแม่ลาวเช่นเดียวกันนะครับก็เป็นทั้ง art gallery คาเฟ่แล้วก็เป็นสถานที่กิจกรรมของครอบครัวกิจกรรมของคนที่รักงานศิลปะหรืออาจจะเริ่มต้นที่งานศิลปะก็จะมีกิจกรรมเล็กๆให้พวกเราทำนอกจากการดื่มกาแฟ ไปชมแกลเลอรี่ไปชมศิลปะต่างๆนะครับก็ฝึก วาดภาพฝึกอะไรต่างๆนะก็เป็นกิจกรรมหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจแล้วก็มาได้ทั้งครอบครัวพ่อแม่ลูก มานั่งกินกาแฟมานั่งเขียนภาพกันอันนี้ ทั้งหมดนี้นะครับเป็นความน่าสนใจของอำเภอแม่ลาวท่านที่สนใจนะครับ ตามพวกเรามานะครับหรือจะ ไปตามเราในคลิปต่อไปก็เรียนเชิญเชียงรายมีของดีที่เราต้องค้นหาอีกมากมายครับ
เส้นทางนี้สุขทั้งกายสุขทั้งใจจริงๆนะครับกับผู้ว่าเชียงรายพาเที่ยวเพื่อสุขภาพในเส้นทางสุขใจไร่ชาคำสอนของพ่อและศิลปะบำบัดชีวิตนะครับคราวหน้าเราจะพาทุกท่านไปเที่ยวที่ไหนฝากติดตามกันด้วยนะครับกับผู้ว่าเชียงรายพาเที่ยวเพื่อสุขภาพครับ